สวัสดีครับทุกคน ผมล่านะครับ วันนี้วันที่ 15 เดือน 9 ปี 65 วันนี้หมอกลงเต็มหน้าบ้านนะครับ เต็มหลังบ้านผมเลยครับ วันนี้ครับ จะพาเพื่อนไปดูนะครับ นี่ครับทุกคน หมอกสวยมากครับวันนี้ อุ้ยหมอกลงได้ไงไม่รู้วันนี้ ขณะนี้เวลา ตี 5:55 นาทีนะครับ ครับบริเวณหลังบ้านผมหมอกลงเต็มหมดเลยครับ เก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนดูนะครับวันนี้ ก่อนจะทำงาน หมอกสวยมากครับ ลงเต็มเลยครับหมอก สวยมากเลยครับ นี่บริเวณหลังบ้านนะครับ เดินมาครับ หมอกลงเต็มหมดเลยครับหลังบ้าน ข้างหลังบ้านเป็น ไร่อ้อยนะครับ วันนี้ไม่เห็นพระอาทิตย์เลยครับหมอกลงเต็มหมดเลยครับ ขาวโพลนเลยครับวันนี้ สวย ที่คลิปครั้งก่อนนี่ไม่สวยแล้วครั้งนี้นะครับครั้งนี้สวยมาก หมอกเต็มครับไม่เห็นภูเขาเลยครับวันนี้ ปีนี้หมอกมาไว จังหวัดสระแก้วครับที่ผมอยู่เนี่ยจังหวัดสระแก้วนะครับ หมอกเต็มเลยครับ นี่พาเพื่อนๆมาดูวิวสวยๆภาพสวยๆหมอกครับหมอกลงที่บ้านผม ดีใจครับดีใจมากวันนี้ ไม่ค่อยได้เห็นหมอกนี่มานานนะครับ คลิปครั้งก่อนว่าสวยนะครั้งนี้สวยกว่าหมอก ขาวโพลนนะครับ พวกน้ำคงน้ำค้างนะครับ นี่ครับ สวยครับสวย นี่บริเวณหน้าบ้านนะครับ หมอกเต็มทางเลยครับ บ้านลูกไข่เหนือครับ ที่ผมอยู่ บ้านลูกไข่เหนืออำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วครับ นี่วันที่15นะครับ15 กันยาปี65อันนี้เวลาประมาณ6 โมง 6 โมงครับตรงนี้ ทางยังมืดอยู่นะครับ ครับแม่ค้า ไปซื้อของนี่ผมจะซูมลงไปนะครับ มืดอยู่เลยนะครับ หมอกลงเต็มเลยนะครับ แต่ข้างหลังบ้าน หมอกหนาแน่นมากครับหลังบ้าน โอ้ยทางนู้น ทางนู้นครับ นี่หน้าบ้านนะครับโอ้ยยิงสาย นี่ประมาณ6 โมง 6 โมง 7 นาทีนะครับตอนนี้ หมอกขาวโพลนเลยนะครับ ครับ อากาศเริ่มเย็นหน่อยๆครับแต่หมอกขาวโพลนเลยนะครับ เป็นภาพที่สวยครับ โอ้ย ยิ่งสายยิ่งหมอกยิ่ง หนาแน่นกว่าเมื่อเช้าครับ นี่หมอกนะครับหมอกเลยนะครับหมอกแท้ๆนะครับ ครับหลังบ้านผมเองนะครับ ข้างหลังบ้านเนี่ยเป็นไร่อ้อย ผมได้ไปถ่ายคลิปไหนไกลเลยครับวันนี้ ถ่ายที่หลังบ้านเลยครับ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ เพื่อนๆดูนะครับ ผมได้ไปไหนไกลเลยครับตรงนี้ ผม บรรยากาศหลังบ้านนะครับให้เพื่อนๆดู วิ่งหมอกลงเต็มนะครับ ขณะนี้เวลา 6 โมง 10 นาทีแล้วครับ ติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่องล่า YouTube Channel นะครับ กดติดตามปุ่มสีแดงนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ได้เจอคลิปใหม่ๆครับ จะติดตามคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ โอ้ นี่หน้าบ้านนะครับเมื่อกี้หลังบ้าน ตอนเมื่อกี้มายังไม่มืดขนาดนี้นะครับ ยังไม่เยอะขนาดนี้ โอ้เหมือนไปทางเหนือเลยครับ หมอกลงครับ บ้านไผ่เหนือจังหวัดสระแก้วอำเภอคลองหาดครับ ทางนะครับ ภาพสวยๆครับ ผมก็ไม่ค่อยได้มาเจอแบบ หมอกลงหนาแน่นแบบนี้ครับ กลับมาหลังบ้านละ ผมมีสองมุมพอดีที่ถ่ายเพราะว่าผมนั่งเฝ้าบ้านครับ เดี๋ยวสักพักก็ต้องเปิดร้านค้านะครับ บรรยากาศอย่างนี้จะมาต่อไปทางเหนือหรือว่า ทางจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับแบบเนี้ยหมอกอย่างนี้นะ ไปทางเหนือทางม่อนแจ่มทางภูชีฟ้าครับน่าจะเจออย่างนี้นะ เพชรบูรณ์นี่ แต่นี่เจอที่ บ้านไผ่เหนือ อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับ หลังบ้านผมเองนะครับ วันนี้หมอกจะอยู่นานหรือเปล่าเนาะวันนี้ ขณะนี้ 6:12 น.แล้วครับ ขณะนี้เวลา 6:27 น.นะครับ หลังบ้านผมยัง หมอกคงเต็มอยู่นะครับ แต่พระอาทิตย์เริ่มขึ้นมาแล้วครับ หลังบ้านผมนะครับนี่ เป็นไร่อ้อยครับแต่หมอกเต็มเลยนะครับเพื่อน ก็ ดูบรรยากาศก็สวยนะครับ หมอกเขาโพลเลยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องนะครับ นี่นะครับ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะครับขึ้น สูงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ 6:29 นาทีนะครับนี่ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นนะครับหมอกเริ่ม ยังมีหมอกนะครับยังไม่เห็นภูเขาเลย เราไม่เห็นภูเขาข้างหลังบ้านยังมีภูเขา ขาวโพลนเลยนะครับ ให้เพื่อนชม หมอกยามเช้า หลังบ้านผมนะครับ มีนกอยู่ตัวหนึ่ง นี่นก มุกเกาะ กิ่งไม้ โอโซนดีครับตอนเช้า สดชื่นดี แต่บ้านผมฝนไม่ตกมา3 วันแล้วนะ เสาส่งสัญญาณ เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกันว่า มีหมอก ลงทางอีกไหม หมอกลงทางยังมีนะครับเพื่อนๆ ยังมีอยู่ นี่เขาเรียกว่าทะเลหมอกสระแก้ว ครับ มีหมอกอยู่ครับ นี่หมอกนานกันนะนี่ ขณะนี้เวลา 6:37 นาทีนะครับ หมอกก็ยังมีอยู่นะครับ พระอาทิตย์ก็ยังขึ้นนะครับ แต่หมอกก็ยังมีเห็นอยู่นะครับ แต่มันไม่หนาแน่นเหมือนเมื่อเช้าเลยนะครับ แต่ฝั่งเขาฝั่งนู้นยังไม่เห็นเลยนะครับ ยังสวยอยู่นะครับยังสวยอยู่เมื่อกี้เห็นพี่คนนั้นบอกว่า ทะเลหมอกสระแก้ว 6 โมง นี่ 6:29นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ครับ 6:38ขอโทษทีครับ โทษทีครับ 6:38นะครับ ถือว่านานนะครับวันนี้ หมอก ผมบันทึกคลิปตั้งแต่ตีห้า อีก5 นาที6 โมงเช้าครับตี 5:55นะครับผมบันทึกคลิป นี้6 โมง กว่าแล้วครับ จะ6:40แล้วครับตอนนี้ กดติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องล่า YouTube Channel นะครับ ไม่พลาดคลิปดีๆครับ นี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดูหมอกตอนเช้าที่บ้านผมครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ครึ่งชั่วโมงหน่อยๆนะครับตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วครับพระอาทิตย์เริ่มขึ้นสูงแล้วครับ 6:40นะครับพระอาทิตย์เริ่มขึ้นสูงหมอก ไม่หนาแน่นเหมือนเมื่อเช้านะครับมันเหมือนทะเลหมอกตอนเช้านะครับ เริ่มเบาบางครับ ติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องล่า YouTube Channel นะครับกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับเผื่อได้คลิปดีๆนะครับไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องผมนะครับ เพื่อน พระอาทิตย์หายไปแล้ว หมอกลงมาอีกแล้วครับ ผมก็ไม่รู้นะธรรมชาติเมื่อกี้ผมว่า น้ำมันหมอกจะหายละ ตอนนี้ประมาณ 6:45นะครับ หมอกกลับมาอีกแล้วครับ หนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เรานึกว่า พระอาทิตย์ขึ้นหมอกคงจะหายหมดละ นี่ครับหมอกกลับมาเหมือนเดิมครับหนาแน่นเหมือนเดิมครับเริ่มหนาแน่นเหมือนเมื่อเช้าเหมือนเดิมครับตอนนี้ 6:45นะครับ ทะเลหมอก ที่บ้านโอเคเหนืออำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับ ขณะนี้เวลา 7 โมงเช้านะครับ 7 โมงเช้านะครับหมอกยังลงหนาแน่นเหมือนเดิมครับพระอาทิตย์หุบตอนไหน หมอกก็หนาแน่นเหมือนเดิมครับ ครับ มีละอองหมอกด้วยนะครับผ่านมาเย็นๆนะครับ หมอกยังมีอยู่ครับ ช่วยกดกระดิ่งช่วยกดปุ่มติดตามช่องด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องด้วยนะครับช่องล่า YouTube Channel นะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆของผมครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ หมอกจะจางตอนกี่โมงครับ ก็1 ชั่วโมงผ่านไปนะครับก็ยังมีครับหมอก ทะเลหมอกสระแก้วครับวันนี้7 โมงกว่านะครับ7 โมง 3 นาทีนะครับ พระอาทิตย์ เริ่มจะขึ้นอีกแล้วครับเมื่อกี้สว่างมาละหมอกก็จางไป มีหมอกหนาแน่นกว่าแล้วครับ แต่พระอาทิตย์เริ่มหายในหมอกก็จะเริ่มหนาเหมือนเดิมครับขาวโพลนเหมือนเดิมครับ นี่ครับ7 โมง 7 นาทีนะครับ มีหมอกอยู่นะครับ นี่ผมมาดูว่าหมอกจะหายตอนกี่โมง นี่ก็1 ชั่วโมงหน่อยๆนะครับ หมอกยังขาวอยู่นะครับนี่พระอาทิตย์เริ่มขึ้นอยู่นะครับ แต่หมอกแต่ฝั่ง ข้างหลังฝั่งนี้ยังมีหมอกอยู่นะครับ ผมจะซูมเข้าไปนะครับ หมอกนะครับ ข้างหลังบ้านเลยเป็นไร่อ้อยนะครับฝั่งบ้านผมเป็นไร่อ้อย นี่หมอกอยู่หลังบ้านเลยนะครับ แดดพระอาทิตย์เริ่มสว่างเริ่มจ้าขึ้นนะครับ แต่ยังไม่เห็นภูเขานะครับหมอกยังมีอยู่ พระอาทิตย์เริ่มสว่างมากขึ้นหมอกก็เริ่มจางครับ แต่ยังไม่เห็นภูเขานะครับ อากาศก็เริ่มเย็นๆนิดๆอยู่ครับ แต่ความสวยสู้ตอนเช้าไม่ได้ครับตอนเช้าหมอก ขาวโพลนสวยมาก ขณะนี้เวลา 7:20 นาทีนะครับเพื่อนๆ บางหมดแล้ว เพราะว่าพระอาทิตย์เริ่มสูงขึ้นนะครับเพื่อนๆ นี่ผมเห็นหมอกพาเพื่อนมาดูชมหมอก ที่ อำเภอคลองหาดครับบ้านนกไก่เหนืออำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วประมาณ1 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ คร่าวๆ กดช่วยติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องล่า YouTube Channel นะครับ กดปุ่มติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปดีของช่องผมนะครับ เช้านี้ผมพาเพื่อนๆมาชม หมอกตอนเช้าแล้วนะครับ ประมาณชั่วโมง 20 นาที นี่หมอกเริ่มหายแล้วครับ ช่วยติดตามชมด้วยนะครับ ช่องล่า YouTube Channel นะครับกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe ช่องด้วยนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับ เช้านี้ก็ สวัสดีครับเพื่อน บ๊ายบาย